มาดูการพ่นครับพ่นรอบทรงพุ่ม นี่ครับ รอบทรงพุ่มเลย เน้นช่วงโคนหน่อยตัว สวัสดีครับเพื่อนๆต่างช่องอู้อินสวนทุกคนครับช่วงนี้ภาคใต้ก็เข้าหน้าฝนแล้วครับโรครากเน่าโคนเน่ากำลังระบาดหลายๆสวนส่วนผมก็วันนี้ต้องฆ่าเชื้อในดินไว้ก่อนครับถางไว้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็วันนี้จะพ่นยาฆ่าเชื้อในดินครับเดี๋ยวไปดูกันครับก่อนเดินครับนี่ตัวนี้ครับ ฟอสอิทิล อลูมิเนียมครับป้องกันโรคเน่าโคนเน่าครับสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ต่อน้ำสองร้อยลิตรครับนี่ครับรถพ่นยาของผมครับ สามล้อพ่นยาครับ นี่เครื่อง ควายเหล็กครับ ควายเหล็ก นี่ถังสองร้อยลิตรตั้งบนสามล้อ สามล้อเกียร์โลครับคันนี้ไม่ติดครับดูล้อสิครับ นี่สายตั้งข้างหลัง นี่ เดี๋ยวผสมยากันครับ ครับนี่ป๋อง หนึ่งร้อยซีซีครับสองร้อยห้าสิบสองกระป๋องครึ่งครับ หนึ่งสองครึ่งหนึ่ง ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาตัดเครื่องกันเลย เราไปดูผมพ่นกันครับ มาดูการพ่นครับพ่นรอบทรงพุ่ม นี่ครับ รอบทรงพุ่มเลยเน้นช่วงโคนหน่อยตัวนี้เป็นเชื้อราครับ ฆ่าเชื้อ โรครากเน่าโคนเน่าใบซอฟเซล่า เน้นบริเวณโคนหน่อยต้นนี้ครับเน้นที่โคน ตัวนี้ข้าวหน้าฝน พ่นฆ่าเชื้อไว้ครับ นี่ เบิดเบาๆไม่ต้องให้ฟุ้งกระจายมาก เน้นไปที่โคนลำต้น เน้นลำต้นครับ เอามาดูต้นต่อไป ต้นนี้จะเป็น โคนจะดำไปหน่อยจะเป็นลิกเก้นเกาะเดี๋ยวค่อยเอาแปรงสีควันมาถูออกครับ ลิกเก้นคือเป็นอาหารของเชื้อไฟท็อปเหมือนกันเดี๋ยวต้องเอาออกครับสีดำนี้ พ่นที่ลำต้น ต้น เป็นแผลนิดหน่อยเน้นไปที่ต้น เพื่อนมาดูต้นนี้ครับดูใบก็รู้ว่ามันสลดสลดเหลืองๆแบบนี้ขนาดฤดูฝนยังสลดนี่ไงครับ แผล แผลนี้ ผมทำแผลไว้แล้วครับ ปาดเปลือกออกนิดเดียวไม่ต้องไปขุดเยอะเดี๋ยวท่อทางเดินอาหาร มันจะเสียหายแล้วก็พ่นนี่ผมทายาไปครั้งหนึ่งแล้วครับแล้วก็พ่นไปเลยพ่นที่แผล แล้วก็บริเวณโคน ทำทางระบายน้ำออกด้วยครับแล้วก็ รอบทรงพุ่มมันเลย นี่ครับทางระบายน้ำออกเห็นไหมครับพอน้ำยาเข้าไปไปไหลออกมาทางระบายน้ำอย่างนี้ ต้นนี้ครับหายครับต้นนี้ถือว่ามาเจอเร็วแผลนิดเดียวพ่นไว้ที่ต้นไว้เลย ไอ้ตัวต้นเลย ได้ครับ เพื่อนๆครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอู้ดินสวนด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาพ่นไซโคเดอร์มาครับอีกห้าวันเจอกันครับ